ต่อกันที่คู่ที่สองระหว่างเชลซีพบกับคริสตัลพาเลซราคาต่อรองเปิดมาที่เชลซีต่อหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งเชลซีเตรียมเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของทีมคริสตัลพาเลซโดยเจ้าบ้านเชลซีภายใต้การนำทีมของโทมัสทูเคิลเพิ่งจะพาลูกทีมนั้นคว้าแชมป์เปิดหัวรายการอย่างยูฟ่าซุปเปอร์คัพมานะครับที่เอาชนะบียาร์เรอัลมาได้ในการดวลจุดโทษส่วนความพร้อมของทีมนั้นล่าสุดจะขาดฮาคิมซีเยกที่เจ็บมาจากเกมที่แล้วส่วนดาวยิงคนใหม่แต่หน้าเก่าอย่างลูกากูน่าจะยังไม่มีส่วนร่วมในเกมนี้นะครับเพราะเพิ่งเปิดตัวไปเองส่วนทางฝั่งคริสตัลพาเลซภายใต้การนำทีมของปาทริกวิเอล่าที่เข้ามารับช่วงต่อจากรอยฮอดสันพาทีมนั้นอุ่นเครื่องในเกมปรีซีซั่นได้อย่างน่าประทับใจนะครับส่วนความพร้อมของทีมจะต้องประเมินนักเตะตัวใหม่อย่างไมเคิลโอลิสส่วนตัวปั้นเกมอย่างเอเบเรซี่เอเซ่ก็ยังเจ็บอยู่ในรายของคอนเนอร์กาลาเกอร์ลงสนามไม่ได้นะครับเพราะเจอต้นสังกัดแม่ดูแล้วเกมนี้ก็ยังเป็นเชลซีที่เหนือกว่าเยอะอยู่แล้วตั้งแต่ศักยภาพทีมรวมไปถึงสภาพแวดล้อมที่มีแฟนๆเข้ามาเชียร์แบบนี้ดังนั้นเกมนี้น่าจะเป็นเกมเปิดหัวที่ดีสำหรับเจ้าถิ่นอย่างแน่นอนครับทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยเชลซีสกอติคาดเชลซีเปิดบ้านทุบคริสตัลพาเลซ สามหนึ่ง